สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Matza kl มานั่งกินไอติมเย็นๆ
นั่งอะไรกันตรงนี้ล่ะ
แก่พามา พอดีเถ้าแก่เนี้ยพามากิน
รู้สึกว่าแก
เถ้าแก่เนี้ยพามากินไอติม
อยากกิน ไม่ได้กิน
ได้อะ
เราซื้ออะไรกินกัน
ฮะ
ไอติมเซียนใช่ไหม ดูบิน ไอติมเซียนยาวมาก
เออที่เป็นสามันก็
แล้วเบอร์เกอร์ไม่ได้สั่งเหรอ
ไม่ได้กินเบอร์เกอร์เหรอ
ไม่กินแล้ว
เขาสั่งทำไม
หนูกิน
โอเคไอติมก็เอา
หนูกินไอ้หนูกินเบอร์เกอร์แทน
กินเบอร์เกอร์ได้ก็ตังค์ขอตังค์แม่เขาช่วยตังค์
ก็ได้กินเบอร์เกอร์เลย
ฮะ กินเบอร์เกอร์
อืม
มีตังค์เหรอให้กินได้ไหม
ไม่เจอตังค์เลย ตังค์หมดอ่ะ
นั่ง <laughs> ขายตังค์หมด <laughs> อุ้ย เมื่อกี้ใจหายหมดเลยนึกว่า
เมื่อกี้หนูไปเจอแบบ
เมื่อกี้นึกว่าวางกระเป๋าตังค์ไว้ที่
หนูเจอตุ๊กตาหนึ่งแหวนแก้วมาก
ไหน
ด้วยเป็นแบบตัวเล็กอะ แล้วมา ดาเบอร์เกอร์
ไอ้เจฟื้
จริงๆแล้วมันเป็นกระเป๋าเก็บ
ไอ้เจฟื้
เงิน
ไอ้ฟื้
เออตัวฟู
ไอ้เจฟื้
หืม
อืมแก้วอยู่ไอ้แก้วหน้าไม่รู้ว่าตัวไอ้แก้วงำปะ ตัวเล็กกว่าไอ้แก้วอีก
เจฟื้ ไอ้เจ
ไอ้ข้างหลัง
หน้าไม่เหมือนเลย หน้าไม่เหมือนเลย
นี่ มานี่ มานี่ กันมานี่
ไปที่พี่เขาเรียก อ๋อ ตรงนั้นมันเป็น
มองมันดำเหรอ
ฮะ
ดำจัง เคยดูเลย มันไปเที่ยวใส่แว่นจ้า
ไปเที่ยวทะเลก็เอาแว่นนี้ไปได้
เสิร์ฟครับ
อ้าว ขอบคุณครับ อืม ว้าว